สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาพูดถึงการวิเคราะห์รายการค้าและสมการบัญชีนะคะ การวิเคราะห์รายการค้าและสมการบัญชี เป็นขั้นตอนสำคัญในกระบวนการบัญชี เพราะช่วยให้การบันทึกข้อมูลทางการเงินถูกต้องและสอดคล้องกับความเป็นจริงของกิจการ การวิเคราะห์ที่ถูกต้องจะช่วยให้การจัดทำงบการเงินมีความน่าเชื่อถือ และเป็นประโยชน์ต่อผู้ใช้งานข้อมูลทางการเงิน ซึ่งถือเป็นพื้นฐานสำคัญของการบัญชีที่ดีค่ะ เราจะมาทบทวน การเพิ่มและลดของหมวดบัญชี หมวดบัญชีหลักมีทั้งหมด 5 หมวด หมวด 1 สินทรัพย์ หมายถึง ทรัพย์สินหรือสิ่งที่กิจการเป็นเจ้าของจะเพิ่ม เดบิต ลดเครดิต 2 หนี้สิน คือหนี้หรือภาระผูกพันที่ต้องจ่าย เพิ่มเครดิต ลดเดบิต 3 ทุนต่อส่วนของเจ้าของ เงินลงทุนของเจ้าของกิจการ เพิ่มเครดิต ลดเดบิต 4 รายได้ รายรับจากการขายสินค้า เพิ่มเครดิต ลดเดบิต และ 5 ค่าใช้จ่าย ต้นทุน หรือค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้น เพิ่มเดบิต ลดเครดิตวิธีจำง่ายๆ บัญชี เดบิต เพิ่ม สินทรัพย์ และค่าใช้จ่าย ถ้าเครดิต เพิ่ม หนี้สินทุน และรายได้จะเพิ่มขึ้น ความหมายของรายการในทางบัญชี ซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญของการทำธุรกรรมทางธุรกิจรายการค้า หรือ transaction หมายถึงเหตุการณ์หรือกิจกรรมที่เกิดขึ้นในธุรกิจ ซึ่งมีผลกระทบต่อสถานะทางการเงินของกิจการ เช่น การซื้อสินค้า การรับเงิน หรือการจ่ายค่าบริการผลกระทบของรายการค้าที่เกิดขึ้นจะต้องถูกบันทึกในบัญชี เพื่อสะท้อนให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงในสินทรัพย์ หนี้สิน ส่วนของเจ้าของ เมื่อมีธุรกรรมเกิดขึ้น กิจการต้องบันทึก เพื่อให้สามารถติดตามและควบคุมสถานะทางการเงินได้อย่างถูกต้อง ตัวอย่างของรายการค้ารายการค้าสามารถเกิดขึ้นในรูปแบบต่างๆ เช่น การซื้อขายสินค้า การจ่ายค่าใช้จ่าย เช่น ค่าเช่า ค่าน้ำ ค่าไฟ การรับเงินจากลูกค้า หรือรายได้จากการให้บริการ สมการบัญชี คือสินทรัพย์ เท่ากับหนี้สินบวก ส่วนของเจ้าของ ความสัมพันธ์พื้นฐานสมการบัญชี ช่วยแสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์ระหว่างสินทรัพย์ หนี้สิน และส่วนของเจ้าของ โดยทุกกิจการจะต้องใช้สมการนี้เป็นหลักในการจัดทำบัญชี ความหมายของสมการบัญชี สมการนี้หมายถึงว่า ทรัพย์สินทั้งหมดของกิจการสินทรัพย์ มาจากสองแหล่งหลัก ได้แก่ เงินทุนที่มาจากการกู้ยืมหนี้สิน เงินทุนที่มาจากเจ้าของกิจการเอง ส่วนของเจ้าของ ดังนั้น ทุกธุรกรรมที่เกิดขึ้นในกิจการจะต้องสอดคล้องกับสมการนี้ ความสำคัญของสมการบัญชี สมการบัญชีเป็นหลักการพื้นฐานที่ทำให้การบันทึกบัญชีมีความสมดุล ช่วยให้การตรวจสอบบัญชีมีความถูกต้องและแม่นยำ ทำให้สามารถติดตามและควบคุมสถานะทางการเงินของกิจการได้ง่ายขึ้น ขั้นตอนการวิเคราะห์รายการค้า มี 4 ขั้นตอน 1. ระบุรายการค้า พิจารณาว่า เหตุการณ์หรือธุรกรรมที่เกิดขึ้นเป็นรายการค้าที่ต้องบันทึกบัญชีหรือไม่ วิธีตรวจสอบง่ายๆ คือ มีผลกระทบต่อสถานะทางการเงินของกิจการหรือไม่ มีการเปลี่ยนแปลงในสินทรัพย์ หนี้สิน หรือทุนหรือไม่ หากมีผลกระทบ ต้องนำไปบันทึกบัญชี 2. กำหนดบัญชีที่เกี่ยวข้อง เมื่อเราระบุได้ว่าต้องบันทึกบัญชีแล้ว ต่อไปคือ ระบุว่าธุรกรรมนี้เกี่ยวข้องกับบัญชีใดบ้าง เช่น เกี่ยวกับเงินสด สินค้า เจ้าหนี้การค้า ทุน ค่าใช้จ่าย การกำหนดบัญชีที่เกี่ยวข้องให้ถูกต้อง จะช่วยให้การบันทึกบัญชีแม่นยำขึ้น 3. วิเคราะห์ผลกระทบ เราจะวิเคราะห์ว่าบัญชีที่เกี่ยวข้องจะเพิ่มขึ้นหรือลดลง มีผลต่อสมการบัญชีอย่างไร สินทรัพย์เพิ่มขึ้น หรือลดลง หนี้สินเพิ่มขึ้น หรือลดลง ส่วนของเจ้าของเปลี่ยนแปลงอย่างไร การวิเคราะห์นี้จะช่วยให้เราบันทึกบัญชีได้อย่างถูกต้อง 4. ตรวจสอบความสมดุล ขั้นตอนสุดท้ายคือ ตรวจสอบว่าสมการบัญชียังคงสมดุลหรือไม่ ตามสมการบัญชีคือสินทรัพย์ เท่ากับหนี้สินบวกส่วนของเจ้าของหรือทุนนั่นเอง ตัวอย่างที่ 1 การลงทุนในกิจการ รายการค้าคือ เจ้าของกิจการนำเงินสดมาลงทุน 100,000 บาท บัญชีที่เกี่ยวข้องได้แก่ เงินสด หมวดสินทรัพย์ และทุน หมวด ส่วนของเจ้าของหรือทุน การวิเคราะห์ เงินสดจะเพิ่มขึ้น 100,000 บาท ทุนจะเพิ่มขึ้น 100,000 บาท แทนค่าสมการบัญชี สินทรัพย์ เท่ากับหนี้สินบวกส่วนของเจ้าของคือ 100,000 เท่ากับ 0 บวก 100,000 ตัวอย่างที่ 2 ซื้ออุปกรณ์เป็นเงินเชื่อ รายการค้าคือ กิจการซื้ออุปกรณ์สำนักงานเป็นเงินเชื่อมูลค่า 50,000 บาท บัญชีที่เกี่ยวข้องได้แก่ อุปกรณ์ หมวดสินทรัพย์ และเจ้าหนี้การค้า หมวดหนี้สิน การวิเคราะห์ อุปกรณ์จะเพิ่มขึ้น 50,000 บาท หนี้สินจะเพิ่มขึ้น 50,000 บาท แทนค่าสมการบัญชี สินทรัพย์ เท่ากับหนี้สินบวกส่วนของเจ้าของ คือ 50,000 เท่ากับ 50,000 บวก 0 ตัวอย่างที่ 3 การขายสินค้าเป็นเงินสด รายการค้าคือ กิจการขายสินค้าเป็นเงินสดมูลค่า 30,000 บาท บัญชีที่เกี่ยวข้องได้แก่ เงินสด หมวดสินทรัพย์ รายได้จากการขาย แฝงอยู่ในหมวดทุน การวิเคราะห์ เงินสดเพิ่มขึ้น 30,000 บาท รายได้จะเพิ่มขึ้น 30,000 บาท แทนค่าสมการบัญชี สินทรัพย์ เท่ากับหนี้สินบวกส่วนของเจ้าของคือ 30,000 เท่ากับ 0 บวก 30,000 ความสำคัญของการวิเคราะห์รายการค้า ลำดับแรกความถูกต้อง การวิเคราะห์รายการค้าที่ถูกต้อง เป็นพื้นฐานสำคัญของการบันทึกบัญชีที่แม่นยำ หากวิเคราะห์ผิดพลาด จะส่งผลต่อการบันทึกบัญชี และงบการเงินทั้งหมด ลำดับที่ 2 การตัดสินใจข้อมูลทางการเงินที่ถูกต้องจากการวิเคราะห์รายการค้าที่ดี จะช่วยให้ผู้บริหารสามารถตัดสินใจทางธุรกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพ ลำดับที่ 3 การปฏิบัติตามกฎหมายการวิเคราะห์รายการค้าที่ถูกต้อง ช่วยให้กิจการสามารถจัดทำบัญชี และงบการเงินที่เป็นไปตามมาตรฐานการบัญชี และกฎหมายที่เกี่ยวข้อง ข้อควรระวังในการวิเคราะห์รายการค้า 1. ความรอบคอบ จะต้องมีการตรวจสอบซ้ำเสมอๆ 2. ความเข้าใจทางธุรกิจ จะต้องรู้ลักษณะของธุรกรรมที่เกิดขึ้น 3. ความรู้ทางการบัญชี ต้องเข้าใจหลักการบัญชีพื้นฐาน 4. ความละเอียด ต้องใส่ใจทุกรายละเอียดของรายการค้า การวิเคราะห์รายการค้า เป็นขั้นตอนแรกของวงจรบัญชี หากวิเคราะห์ผิดพลาด จะส่งผลต่อขั้นตอนถัดไป เช่น การบันทึกบัญชี การผ่านรายการ และการจัดทำงบการเงิน ดังนั้น ควรให้ความสำคัญ และตรวจสอบความถูกต้องของการวิเคราะห์รายการค้าอย่างรอบคอบ บทสรุปและแนวทางการพัฒนาทักษะการวิเคราะห์รายการค้าและสมการบัญชี ฝึกฝนและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ทำความเข้าใจและฝึกการวิเคราะห์รายการค้าและสมการอย่างต่อเนื่อง ตรวจสอบความสมดุลของสมการบัญชีทุกครั้งหลังวิเคราะห์ ศึกษากรณีศึกษาและตัวอย่างรายการค้าที่หลากหลาย ติดตามมาตรฐานทางการบัญชีอยู่เสมอ เท่านี้เราก็จะพัฒนาทักษะการวิเคราะห์รายการค้าและสมการบัญชีให้เพิ่มขึ้นได้ แล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า ขอบคุณค่ะ